สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับวันนี้อยู่กับไรก้าหรือว่าเรียวก้านะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับเรารับงานเข้ามาให้ไล่ระบบไฟ เพราะว่าเขาบอกมาว่าไฟนะครับไม่ขึ้นมาที่สวิตช์กุญแจไม่ขึ้นมาเรือนไมล์ก็เลยทำการสตาร์ทมือไม่ได้ นะครับทุกท่านนะ ดังนั้นนะครับในเคสนี้เราจะทำการไล่ไฟแต่ ระบบไฟสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บเรื่องปกติไม่มีอะไรนะครับ ถ้าไม่ฟิวส์ขาดก็สายไฟขาดแค่นั้นแหละ เต็มที่ก็ชุดสวิตช์กุญแจเสียนะครับทุกท่านนะ แต่ปัญหาใหญ่เลยนะครับ แต่ปัญหาใหญ่เลยของเคสนี้นะครับ ผมอยากให้พี่น้อง FC ได้ดูตรงนี้นะนี่นะครับคันเร่งบิดไม่ได้นะครับถ้าสมมุติว่าสายคันเร่งขึ้นสนิมฝืดติดขัดนะครับ เราจะไปหาสายเร่งที่ไหนนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ของเรารถพวกนี้มันไม่ค่อยมีตลาดมันไม่มีอะไรอยู่แล้วในพื้นที่นะ ทีนี้นะครับเท่าที่เราทำการตรวจเช็คดูเนี่ย ปัญหาที่เราได้เจอนะครับ นั่นก็คือนะครับ สายเร่งเนี่ยทำงานปกติดีนะ เพราะว่าเราคลาย ฝาลูกเร่งออกนะครับ เราคลายฝาลูกเร่งออกนะ เราคลายออกแล้วเราบิดดูสายคันเร่งมันขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ได้ แต่ นะครับลูกเร่ง นะครับลูกเร่งมันติดภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนิมทองเหลืองสนิมทองแดงสนิมอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าบ้านเราอาจจะเรียกว่าขึ้นคราบเกลือขาวๆนั่นเองนะครับทุกท่านนะอันเนื่องมาจากรถจอดดนรถจอดนานรถจอด ข้ามเดือนข้ามปีนะครับมันก็เป็นสนิมได้นะครับอลูมิเนียมเป็นสนิมได้ นะครับ ทองเหลืองทองแดงก็เป็นสนิมได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เราต้องรู้นะ ทีนี้นะครับในเมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับ เราต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เราจะทำยังไง เราถึงจะเอาลูกเร่งออกมาได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ระบบไฟแล้วเราเคลียร์ลูกเร่งไม่ได้ เราก็สตาร์ทเครื่องไม่ได้อยู่ดีนะดังนั้นนะครับ เราจะทำการถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมาทำการ หาวิธีเอาลูกเร่งออกนะครับ แต่ว่าลูกเร่ง รถอันนี้นะครับรถรุ่นนี้ทำไมเขาไปทำสกรูจูนอากาศไว้ข้างล่างเนาะนะครับเวลาเราจูนเราจะจูนยังไงเนี่ยนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับ เราก็ได้รับข้อมูลจากอาจารย์ช่างหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่าเราลงคลิปสั้นไปแล้วนะ อาจารย์ช่างหลาย ๆ ท่านก็บอกมาว่านะครับน้ำยาล้างห้องน้ำแช่เลย บางท่านก็บอกว่าใช้น้ำยาแอร์แช่เลย บางท่านก็บอกว่าไฟแก๊สลนๆพอเผานะครับ บางท่านก็ นะครับ บอกให้เราเอาไปต้มนะครับก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็แล้วกันนะแต่ที่แน่ๆนะครับเราลองทำการงัดแล้วมันออกนะครับก็ถือว่าฟลุกนะครับฟลุกเป็นอย่างมากเลยใช้ไขควงงัดแล้วออกนะครับแรกๆผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันถ้างัดไปแล้วลูกเร่งเขาเสียศูนย์เอ่ยนะครับมันจะเป็นปัญหาไหมเราจะหาลูกเร่งที่ไหนมาใส่นะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับเราถอดลูกเร่งออกมาแล้วเราบิดคันเร่งนะครับนั่นหมายความว่าสายเร่งมันปกตินะครับแต่ว่าลูกเร่งมันขึ้นคราบเกลือนะครับมันติดภายในคาร์บูเรเตอร์นั่นเองนะครับ ที่เห็นเปียกๆชื้นๆนั้นนะครับก็คือน้ำยาอเนกประสงค์ที่เราฉีดพ่นลงไปนั่นเองนะครับทีนี้เราก็ทำการถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมาล้างทำความสะอาดนะครับเป่า ให้รูทุกรูทะลุนะครับไม่ให้มันอุดตันนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ในเคสนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเราไม่มี O-ring ที่จะเปลี่ยนให้นะครับ เราก็เลยนะครับจำเป็นจะต้องทากาวแล้วก็ประกอบกับนะครับในขั้นตอนของการประกอบกับนะครับวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากใช้กาวแต่ถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องใช้กาวกับระบบน้ำมันเบนซินแนะนำให้เป็นกาวบอลเท่านั้นกาวบอลเท่านั้นนะครับทุกท่านถ้าเป็นกาวดำกาวดำเนี่ยถ้ามันไปโดนเบนซินปั๊บ มันจะกลายเป็นเฉาก๊วย นะครับเมื่อมันเป็นเฉาก๊วยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เฉาก๊วยตรงนั้นนะครับเฉาก๊วยจากกาวดำมันจะวิ่งไปอุดตันนมหนูนะครับทำให้รถวูบดับเร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ จำไว้ไปใช้งานก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของกรองน้ำมันเบนซินเราก็ใส่ให้ถูกทางนะครับถูกทางถูกด้านตามหัวศรชี้หัว ศรชี้ก็คือทิศทางการไหลของน้ำมันนั่นเองนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราประกอบเข้าไปแล้วนะครับคันเร่งมันก็บิดได้ตามปกตินั่นแหละนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเราก็มาเริ่มทำการไล่วงจรไฟกันสักนิดนึงนะครับเขาบอกมาว่าเปิดสวิตช์แล้วไฟไม่มาเรือนไม้ไฟไม่มานะครับที่สวิตช์กุญแจเดี๋ยวเรามาลองทำการ test กันดูนะครับว่าไฟจะมาไหมเราชาร์จแบตไว้แล้วนะครับต่อแบตเข้ามาแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะ นี่นะครับพยายามซูมให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูไปพร้อมๆกัน นะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับเราก็เปิดสวิตช์กุญแจปั๊บนี่นะครับเปิดปั๊บนะครับ เปิดไปบางทีเปิดไปจนสุดแล้วไฟไม่มานะครับเปิดสุดไฟไม่มาบิดกลับนิดนึงไฟมานะครับ บางทีเราเปิดไปจนสุดปั๊บไฟมาแต่นะครับเราบิดกลับนิดนึงหรือว่าเวลาเราขับไปตกหลุมแล้วสวิตช์กุญแจมันเคลื่อนถอยหลังมานิดนึงไฟดับนะครับนั่นหมายความว่าชุดสวิตช์กุญแจชุดนี้เสียนะครับที่ ที่ไฟไม่มานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะสายไฟขาดอะไรหรอกที่เขาไล่ไม่เจอนะครับ มันเป็นที่สวิตช์กุญแจเสียนั่นเองนะครับ ทุกท่านบางทีไฟมาบางทีไฟไม่มานะครับ ดังนั้นนะครับในเคสนี้เราจะทำการนะครับเปลี่ยนสวิตช์กุญแจนะครับทุกท่านนะเพราะว่าระบบสตาร์ทมือนะครับทำงานเป็นปกติดีนะครับ ถ้าหากว่าไฟมานะครับ จุดที่มันเสียก็คือชุดสวิตช์กุญแจแต่ที่แน่ๆรถคันนี้เขาไม่ได้บอกว่าไฟไม่มาหัวเทียน เพราะว่ามันมีกล่อง CDI มา 2 กล่องนะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้เราต้องไปทำการไล่วงจรไฟพบกัน EP ต่อไปนะครับ ไล่วงจร